Collect the Nimbus Cloud or the Kamehameha in different matches เพื่อนๆจะต้องไปเก็บเมฆสีทองหรือว่าพลังคลื่นเต่าจำนวนทั้งหมด ห้า ตา การเก็บไอเทม หนึ่งในสองชิ้นนี้นะคะจำนวน ห้า ตาเนี่ยสามารถเก็บจากไหนก็ได้นะคะ เก็บจากไหนก็ได้ หนึ่ง การไปเปิดแคปซูลด้วยตัวเอง สอง การฆ่าศัตรูแล้วก็ศัตรูมัน drop อันนั้นได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการไปซื้อที่ตู้ขายของดราก้อนบอลก็ได้เช่นกัน หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนในทีมนะคะ เขามีเราก็สามารถที่จะไปเก็บแล้วก็แลกกันวนเวียนกันในตี้ก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างในการมาเปิดแคปซูลนะคะ ของทรายโชคดีเจออันนี้พอดีอ่ากดเปิดแคปซูลนะคะ แล้วก็จะมีของ drop มาทั้งสองอันเลย เก็บอันไหนก่อนก็ได้มันก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Wallet Prompt Pay หรือสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือนลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ